สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuri Book และการเปิดกล่องนิยายยูริ อี พี ที่ หกสิบห้า ค่ะทุกคน เรื่องที่เราจะเปิดกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Shape of Status เป็นสถานะเหนือกว่าของคุณ Zezeho นั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลย
เบื้องหน้าทุกคนเรียกฉันว่าคุณหยาอย่างให้เกียรติ ด้วยความที่เป็นถึงผู้บริหารฝ่ายการตลาดที่คนทั้งบริษัทต่างเกรงกลัว มีมาดของนางมารร้ายทั้งเรื่องงานที่เป๊ะและนิสัยอันขี้หงุดหงิด ส่วนจอมฟ้าเป็นพนักงานใหม่หน้าสวยหวานผู้มีรอยยิ้มสดใสและบุคลิกของการยอมคนอยู่ในท่าที เธอเพิ่งเข้ามาทำงานและยังไม่ผ่านโปรด้วยซ้ำ ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังบทบาทของเราสลับกันอย่างสิ้นเชิง เป็นกุลยาทาสผู้ต้อยต่ำที่ยอมสยบแทบเท้ากับมิสเจ นายหญิงผู้มีรอยยิ้มหวานเคลือบยาพิษ ซึ่งเราสองคนควรเป็นสถานะนายหญิงและทาสน่ะ มันลงตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นห้ามมีการตกหลุมรัก เข้าใจหรือเปล่า แต่เสียงของฉันที่พูดกับเด็กนั่นตอนอยู่นอกบทบาท สั่นเครืออย่างไม่อาจเข้าใจตัวเองได้
นี่เลยค่ะทุกคน ก็คือปกสวยอีกแล้วนะคะ ไหนดูซิข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคนข้างในก็จะมีโปสการ์ดสองใบ ก็คั่นหนึ่งอันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนในเล่มก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ค่ะแล้วก็มีลายเซ็น แล้วก็ของอีกอย่างที่ได้มานะคะก็คือพวงกุญแจนั่นเองค่ะทุกคนเลยทุกคนน่ารักมาก นี่คือเป็นพวงกุญแจนะคะ สำหรับคนที่ ซื้อรอบพีแล้วก็แจ้งโอนในวันแรกนะคะทุกคนก็จะได้พวงกุญแจมาด้วย ก็นี่นะคะทุกคนเราซื้อมาในราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะทุกคนก็คือได้เซตนี้มาเลยนะคะส่วน E-Book เนี่ยขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้นะคะทุกคนก็ยังมีเล่มขายอยู่นะคะในราคาสามร้อยหกสิบเก้าบาทในเว็บของคุณ Zezeho นั่นเองค่ะ ซึ่ง กว่าเราจะลงคลิปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะหมดไปก่อนหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันหมดหรือยังไงเนี่ยเราก็จะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์เราก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย